คุณเคยรู้สึกว่า ชีวิตมักจะนำพาแต่ปัญหาที่ไม่คาดคิดมาให้ แล้วเรารับมือด้วยความรู้สึกท่วมท้น และท้อแท้ไหมคะ การมองโลกในแง่ร้าย อาจรู้สึกเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมที่สมเหตุสมผลสำหรับความผิดหวัง แต่ในความเป็นจริง มันบั่นทอนความสุข ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหาของเราอย่างเงียบๆ การเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีกว่านี้ ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความจริง หรือการใส่แว่นตาสีกุหลาบ แต่หมายถึงการมีความหวังที่เป็นจริง realistic hope การเชื่อมั่นในความสามารถของเราที่จะมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์เชิงบวก และการมองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว และสามารถเรียนรู้ได้ การมองโลกในแง่ดี คือทักษะทางจิตวิทยาที่สามารถฝึกฝนได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทางอารมณ์ สุขภาพที่ดีขึ้น และความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกกลยุทธ์ทางจิตวิทยา และเครื่องมือที่เป็นรูปธรรม ที่จะช่วยให้เราสามารถทำความเข้าใจ รากฐานของความคิดลบ ท้าทายความคิดเหล่านั้นอย่างมีสติ และสร้างระบบนิสัยที่จะนำพาเราไปสู่การมองโลกในแง่ดีที่ยั่งยืนค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง รากฐานทางจิตวิทยาทำความเข้าใจรูปแบบการอธิบาย รูปแบบการอธิบายหรือ explanatory style คือวิธีการที่เราอธิบายว่าทำไมสิ่งดีๆ และสิ่งไม่ดีจึงเกิดขึ้นกับเรา การทำความเข้าใจรูปแบบนี้ คือประตูสู่การเปลี่ยนทัศนคติ หนึ่ง การระบุแกนหลักของรูปแบบการอธิบายเชิงลบ รูปแบบการอธิบายเชิงลบ หรือการมองโลกในแง่ร้าย จะใช้ สาม แกนหลัก เมื่อเผชิญหน้ากับความล้มเหลวหรือสิ่งไม่ดี นั่นคือ เป็นสิ่งที่ถาวร permanent เราทำผิดพลาดเสมอ หรือเรามันล้มเหลวอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ครอบคลุม pervasive เพราะเราสอบตกวิชานี้ทุกอย่างในชีวิตเราก็พังหมด เป็นสิ่งที่ส่วนตัว personal มันเป็นความผิดของเราแต่เพียงผู้เดียว จงตระหนักว่าความคิดเหล่านี้คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของการมองโลกในแง่ดี สอง การเปลี่ยนแกนหลักสู่รูปแบบการอธิบายเชิงบวก การมองโลกในแง่ดีที่แท้จริง จะใช้รูปแบบการอธิบายที่ตรงกันข้าม เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ดี นั่นคือ เป็นสิ่งที่ชั่วคราว temporary เราทำผิดพลาดในสถานการณ์นี้เท่านั้น หรือนี่เป็นเพียงชั่วเวลาสั้นๆ ที่ยากลำบาก เป็นสิ่งที่จำเพาะเจาะจง specific ความล้มเหลวนี้เกิดกับงานนี้เท่านั้น ไม่ใช่ทุกส่วนของชีวิตเรา เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ controllable หรือ external มีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง และเราสามารถปรับปรุงวิธีการของเราได้ในครั้งหน้า การฝึกเปลี่ยนรูปแบบการอธิบายนี้ คือการสร้างรากฐานของการมองโลกในแง่ดี สาม การประเมินรูปแบบการอธิบายเชิงลบสำหรับสิ่งดีๆ รูปแบบการมองโลกในแง่ร้าย มักจะทำลายความสุขเมื่อสิ่งดีๆ เกิดขึ้น โดยอธิบายว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ชั่วคราว ความสุขนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป เป็นสิ่งที่จำเพาะเจาะจง เราโชคดีแค่ครั้งนี้เท่านั้น เป็นสิ่งที่ภายนอก มันเป็นเพราะโชคช่วยไม่ใช่เพราะความสามารถของเรา จงฝึกการอธิบายสิ่งดีๆ ให้เป็นสิ่งที่ถาวร ครอบคลุม และเป็นผลจากความพยายามของเรา สี่. การฝึกการสลับภาษา The Flipping Language Exercise เมื่อเราใช้ประโยคที่แสดงถึงความสิ้นหวัง จงฝึกสลับคำในประโยคทันที จากเราทำพลาดเสมอในการนำเสนอ เป็นเราทำพลาดในการนำเสนอครั้งล่าสุดนี้ แต่เราจะฝึกฝนและทำได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป การเปลี่ยนคำว่า เสมอ ทุกอย่าง และเราเป็นคำที่จำเพาะเจาะจง ช่วยลดความถาวรและความครอบคลุมของความคิดเชิงลบ สอง. การประเมินรูปแบบการอธิบายเชิงลบสำหรับสิ่งดีๆ รูปแบบการมองโลกในแง่ร้าย มักจะทำลายความสุขเมื่อสิ่งดีๆ เกิดขึ้น โดยอธิบายว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ชั่วคราว ความสุขนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป เป็นสิ่งที่จำเพาะเจาะจง เราโชคดีแค่ครั้งนี้เท่านั้น เป็นสิ่งที่ภายนอก มันเป็นเพราะโชคช่วย ไม่ใช่เพราะความสามารถของเรา จงฝึกการอธิบายสิ่งดีๆ ให้เป็นสิ่งที่ถาวร ครอบคลุม และเป็นผลจากความพยายามของเรา สี่. การฝึกการสลับภาษา The Flipping Language Exercise เมื่อเรามีความคิดเชิงลบต่อสถานการณ์ใด จงถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนสนิทของเรามาปรึกษาเรื่องเดียวกัน เราจะแนะนำพวกเขาอย่างไร เรามักจะให้คำแนะนำที่ฉลาดและมองโลกในแง่ดีกว่าผู้อื่น การใช้มุมมองที่ สาม ช่วยให้เราเข้าถึงความเป็นกลาง และความหวังที่เรามีให้กับผู้อื่นได้ ส่วนที่ สาม การสร้างนิสัยความกตัญญูและชื่นชม การมองโลกในแง่ดี ต้องมีการบ่มเพาะความสามารถในการมองเห็นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้ว เก้า. การฝึกบันทึกความกตัญญู สาม สิ่ง ทุกวันก่อนนอน จงจดบันทึกสิ่งดีๆ สาม สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เช่น ได้ดื่มกาแฟอร่อย ได้รับคำชม ได้ฝนตกอย่างร่มเย็น การทำเช่นนี้คือการฝึกสมองให้ค้นหาและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นบวก ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดของการมองโลกในแง่ดี
สิบ. การใช้เทคนิคการดื่มด่ำความสุข The Savoring Technique เมื่อมีช่วงเวลาดีๆ เกิดขึ้น จงอย่าปล่อยให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว จงจงใจหยุดชั่วขณะ เพื่อซึมซับความรู้สึกทั้งหมดของประสบการณ์นั้น สังเกต ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เพื่อรับรู้ ได้ยิน ได้กลิ่น เห็น ขยายความ นึกถึงสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกดี แบ่งปัน เล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง เพื่อยืดอายุความสุข การดื่มด่ำความสุขช่วยให้เราให้คุณค่ากับสิ่งดีๆ มากขึ้น สิบเอ็ด การค้นหาของขวัญที่ซ่อนอยู่ในความท้าทาย Finding the hidden gift in challenge เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก จงฝึกการถามตัวเองว่า ประสบการณ์นี้สอนอะไรเรา และเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไรจากเรื่องนี้ การมองหาบทเรียน ความแข็งแกร่ง หรือความชัดเจน ที่ได้รับจากความยากลำบาก คือการมองโลกในแง่ดีอย่างมีเหตุผล สิบสอง. การสร้างเอกสารแห่งชัยชนะเล็กน้อย The Small Wins Document จงเก็บรวบรวมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันหรือสัปดาห์ เช่น ทำงานเสร็จตรงเวลา กล้าที่จะพูดปฏิเสธ ออกกำลังกายตามแผน เมื่อเรารู้สึกท้อแท้ จงกลับไปดูเอกสารนี้ เพื่อยืนยันว่าเรามีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ และชีวิตของเราเต็มไปด้วยความพยายามที่มีความหมาย ส่วนที่ สี่ การมองปัญหาเป็นความท้าทายชั่วคราว การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่มองว่าปัญหาไม่มีอยู่จริง แต่มองว่าปัญหาเป็นสิ่งที่จัดการได้และจะผ่านไป สิบห้า. การเปลี่ยนจากทำไม่ได้ เป็นยังทำไม่ได้ Shifting from can't to can't yet จงใช้คำว่ายังเสมอ เมื่อเผชิญหน้ากับอุปสรรคใด ๆ แทนที่จะบอกว่าเราทำไม่ได้ จงเปลี่ยนเป็น เรายังทำไม่ได้ในตอนนี้คำว่ายังเป็นสัญญาณที่ส่งไปยังสมองว่า ความสามารถของเราสามารถเติบโตได้ และนี่เป็นเพียงความท้าทายชั่วคราวเท่านั้น สิบสี่. การแบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นขั้นตอนที่สามารถดำเนินการได้ Breaking down problems into actionable steps ปัญหาที่ใหญ่และคลุมเครือมักจะทำให้เรามองโลกในแง่ร้าย จงแบ่งปัญหาออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่เล็กที่สุด ที่เราสามารถลงมือทำได้ใน สามสิบ นาที การโฟกัสที่การกระทำที่เล็กที่สุด ช่วยให้เราเปลี่ยนจากความรู้สึกท่วมท้น ไปสู่การควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว สิบห้า. การสร้างแผนสำรองเชิงบวก Creating a positive contingency plan การมองโลกในแง่ดีไม่ได้แปลว่าเราไม่ควรวางแผนสำหรับสิ่งที่ผิดพลาด จงวางแผนสำหรับความผิดหวังในลักษณะที่เน้นการฟื้นตัว resilience จงถามตัวเองว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นไปตามที่เราหวัง เราจะเรียนรู้และปรับตัวอย่างไร การเตรียมพร้อมสำหรับการตอบสนองเชิงสร้างสรรค์ ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนด้วยความสงบ สิบหก. การใช้กฎแห่งความเป็นไปได้ แปดสิบทับยี่สิบ The eighty twenty Rule of Possibility เมื่อเรากังวลถึงความล้มเหลว จงยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จงให้พลังงานและความคิดของเราทั้งหมดไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความเป็นไปได้ที่เราสามารถทำสำเร็จ จงตั้งสติและถามว่า เราสามารถทำอะไรเพื่อเพิ่มโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้เป็นจริงได้ การโฟกัสที่ความเป็นไปได้ คือการขับเคลื่อนการมองโลกในแง่ดี ส่วนที่ ห้า. การสร้างสภาพแวดล้อมแห่งความหวัง การมองโลกในแง่ดีจะถูกหล่อเลี้ยงจากสภาพแวดล้อม และปฏิสัมพันธ์ที่เราเลือกให้ตัวเอง สิบแปด. การลดการบริโภคสื่อเชิงลบ Reducing consumption of negative media จงจำกัดการรับชมข่าวสารหรือสื่อที่เน้นความขัดแย้ง ความเศร้าโศก หรือความสิ้นหวัง สื่อเหล่านี้มักจะเน้นย้ำถึงสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ จงเลือกที่จะบริโภคสื่อที่ให้แรงบันดาลใจ ความรู้ หรือความบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ การปกป้องจิตใจของเราจากความมืดมิด คือการสร้างพื้นที่ให้กับแสงสว่าง สิบเก้า. การใช้เวลาอยู่กับคนมองโลกในแง่ดีที่เป็นจริง Spending time with realistic optimists จงใช้เวลาอยู่กับคนที่เชื่อในความเป็นไปได้ และสนับสนุนความพยายามของเรา จงหลีกเลี่ยง ผู้ทำลายความฝัน หรือคนที่มักจะบั่นทอนความคิดเชิงบวกของเรา การมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่ติดต่อกันได้ จงเลือกที่จะรับพลังงานที่สร้างสรรค์ ยี่สิบ. การจำกัดการบ่นและการครุ่นคิด Limiting complaining and rumination จงกำหนดขีดจำกัดของตัวเองในการบ่นหรือครุ่นครวญ การบ่นซ้ำๆโดยไม่มีการกระทำตามมา เป็นการตอกย้ำรูปแบบความคิดเชิงลบ จงเปลี่ยนการบ่นเป็นการระบายความรู้สึกสั้นๆ ตามด้วยการหาทางออก การโฟกัสที่วิธีแก้ปัญหานำไปสู่การมองโลกในแง่ดีเสมอ ยี่สิบเอ็ด การใช้ภาษาสร้างพลังในการสื่อสาร Using empowering language จงจงใจกำจัดคำพูดที่แสดงถึงความอ่อนแอ หรือการยอมแพ้ เช่น เราทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่มีทางออก และแทนที่ด้วยคำพูดที่แสดงถึงอำนาจ และความสามารถในการเลือก เช่น เราจะลองทำในสิ่งที่ต่างออกไป เรามีทางเลือกในการตอบสนอง ภาษาที่เราใช้กำหนดความจริงที่เราสร้างขึ้น ส่วนที่ หก การฝึกความยืดหยุ่นในการลงมือทำ การมองโลกในแง่ดีที่แท้จริง จะปรากฏออกมาเมื่อเราใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญและฟื้นตัวจากความล้มเหลว ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ความมองโลกในแง่ดีที่เรียนรู้ได้ Practicing Learned Optimism จงตระหนักว่าความสามารถในการมองโลกในแง่ดี คือทักษะที่เรียนรู้ได้ จงเริ่มต้นด้วยการลงมือทำในความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความคิดว่า เราอาจจะล้มเหลว แต่เราจะเรียนรู้ การเห็นว่าการกระทำของเราสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ จะเสริมสร้างความเชื่อว่าเรามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราได้ ยี่สิบสอง การเสี่ยงน้อยเพื่อพิสูจน์ความสามารถ Taking small risks to prove efficacy จงจงใจทำสิ่งที่เรากลัวเล็กน้อยในแต่ละสัปดาห์ เช่น พูดแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม ลองทำสิ่งใหม่ๆ การก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยเล็กน้อย ช่วยให้เราพิสูจน์กับตัวเองว่า ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดที่เราจินตนาการไว้ มักจะไม่เกิดขึ้น และเราสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้ การกระทำที่กล้าหาญเล็กๆ น้อยๆ คือการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ยี่สิบสาม การใช้การให้อภัยตัวเองอย่างรวดเร็ว Practicing rapid self-forgiveness เมื่อทำผิดพลาดหรือล้มเหลว จงฝึกการให้อภัยตัวเองอย่างรวดเร็ว การจมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือความละอาย เป็นการบั่นทอนการมองโลกในแง่ดี จงแยกแยะความผิดพลาดออกจากตัวตนของเรา และเตือนตัวเองว่า ความล้มเหลวคือเหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวตน ยี่สิบสี่ การสร้างแผนที่แห่งความสุขในอนาคต Creating a Future Joy Map จงใช้เวลาในการจินตนาการถึงอนาคตที่สดใสและเป็นไปได้ จงกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ที่สร้างความตื่นเต้น และสร้างภาพในหัวว่า เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร การมีภาพในอนาคตที่ชัดเจนและเป็นบวก ช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจและความหวัง ที่จะขับเคลื่อนตัวเองผ่านความท้าทายในปัจจุบัน การเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากขึ้น คือการตัดสินใจที่จะเป็นนักรบแห่งความหวังค่ะ จงเริ่มต้นวันนี้ด้วยการฝึกการหายใจเพื่อหยุดชั่วขณะ ก่อนจะตอบสนองต่อสถานการณ์เชิงลบ และจดบันทึกความกตัญญูสามสิ่ง ก่อนนอนทุกคืนค่ะ การลงทุนในทัศนคติเชิงบวก คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความสงบ ความสุข และความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ